สวัสดีค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็เบิ่ง อ่า คลิปเนาะค่ะเนาะ แสดงอยู่กาฬสินธุ์ค่ะ นางใส่ชุดนี่งามอีหลีค่ะ เป็นสาวเต็มโตอีหลีค่ะ มื้อนี้ก็อยากให้มาเบิ่งชุดงามๆของนางเนาะ แล้วก็สไตล์ความมั่นใจในการร้องในการออกสเต็ปต่างๆ เดี๋ยวนี้นางมั่นใจหลายค่ะ เบิ่งมาเจ็ดแปดเดือนนี่นางพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เสียงก็เต็มเสียงค่ะ และที่อยากให้ดูที่สุดก็คือการเต้นเห็นบ่ค่ะ หาวดองดองยามขึ้นเวทีนั่นน่ะเนาะ โอ้ย สายงามอีหลี แล้วก็ชุด ชุดงามคุมื้อเด้อค่ะ แต่บ่อยากให้บ่อยากลงคลิปซ้ำๆเนาะ ย้าน เอฟ ซี เบื่อเนาะ แต่แอดมินตัวบ่เบื่อค่ะ เบิ่ง เบิ่งนางคุมื้อ ทุกคืนคุมื้อจนตีหนึ่งตีสองตีตีสามนางสิขึ้นตอนประมาณ อ่า เที่ยงคืนเนาะ เที่ยงคืนตีหนึ่งไปนี่ค่ะ แล้วมื้อนี้มีเซอร์ไพรส์ค่ะ จาก อ่า บ้านฮัก อ่า น้องฟ้าใสเด้อค่ะ โอ้โห ถ่าย ถ่ายคลิปเด้อค่ะ มี อ่า พวงมาลัยเกือบแสนค่ะ บักใหญ่หนึ่งค่ะ ลองไปเบิ่งกันเด้อค่ะ มื้อนี้ก็เสนอส่ำนี้ค่ะ เพราะว่าช่องหลักๆเพิ่นก็ออกหลายแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่แอดมินตูนี่มักสุด นางใส่ชุดใดงามๆก็สิเอามาให้เบิ่งคุมื้อล่ะค่ะ เห็นบอกนางตัดเป็นเกือบร้อยชุดเด้อค่ะ ชุดหนึ่งบ่แม่นแพงๆเด้อค่ะ สนับสนุนนางแหน่ ติดตามช่องนางแหน่ค่ะ พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ แล้วก็เพจพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งก็มีค่ะ แต่แอดมินน่ะเล่นเล่น เฟซบุ๊ก เล่นเพจอิหยังทันบ่ทันเป็นเด้อค่ะ แต่ก็ติดต่อติดตามนางทาง TikTok TikTok นะ <laughs> TikTok นี่เบิ่งได้อยู่ ช็อตเบิ่งได้อยู่ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของของแอดมินตูเนาะค่ะ มีผู้เบิ่งบ่ถึงร้อยก็เต็มใจสิเฮ็ดสิ อืม สิลงคลิปให้เบิ่งค่ะ ตามหาเวลาคือเก่าค่ะ เหลือบ่โดนแล้วค่ะ เจ็ดแปดร้อยชั่วโมงเองค่ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ยัง ยังบ่รีบร้อนเท่าใดค่ะ ศึกษาไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตในด้านในด้านตัวเป็นทางการกันแล้วกันค่ะอยู่ใจเอฟซีน้องอยู่ใจ โอ้ศรัทธาแฟนจ๋าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งมา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลา โอ้แฟนจ๋าอย่าลืมให้ห่างไกลเป็นหมอลำได้เอง รักในโลกผู้สอนไม่ได้ยินอาจารย์จำนำพรินเขียนก่อนลำซิ่งทั้งสอนห่วงใจแข็งส่งมาแม่เยียยาน้องทั้งสิบจึงได้นำหากินส่งเรียนเจ้าของได้ ศิษย์ยังหมายบุญคุณผู้ผู้อยู่ทรง ศิษย์ยังหมายบุญคุณผู้ผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นใจที่ซอยแยงคือเห็นแจงเปิดทางวันให้มองมองเป็นผู้จับดังทองทั่วประทองของหัวใจ แต่อย่างไรลูกอยากสู้ทนอยากออกจากความจนเพราะคนที่นินทา อาชีพหมอลำเป็นที่บูชา อาชีพหมอลำเป็นที่บูชาขอแค่ศรัทธาช่วยเป็นยาเตือนใจ กายแต่ใจทนสู้เอาความลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนเป็นเคียงข้าง ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นละมนมอง ฟังลำลองละวันใหญ่ที่มาถึงมาหวยรวยเบอร์เดิมแฟนอย่ามีอ่อนให้มาพอดให้เงินทองดอกมังให้มาพอดให้เงินทองดอกมังผู้พนักงานให้ได้เงินละใส่ดอกคิวมือรวยสู่มือให้มีคนนับถือหลายทั้งแฟนหญิงแฟนชายให้สุขกายสบายล้นให้คนละนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นยอมเจริญความเจ็บอย่าได้มาเผชิญ ความเจ็บอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคโชคดี มีงานจ้างเงินเข้าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาอีกรัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟนที่ใจ ขอฝากไว้ในหัวใจลงคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจลงคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอกินข้าวหัวมาเด้อลุงป้าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมลงตอนนี้หนูยังคง กับใจแฟนบ่มีสิ่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาลัยด้านหน้าเวทีด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะ เฮ้เฮ้ ยาวมา ก่อนวันหวานเด้อพ่อเด้อ ขอบพระคุณขอบพระคุณ
พุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากคมชัดลึกอวอร์ด และ มหาชน รางวัล ดาวรุ่งลูกทุ่ง ยอดเยี่ยมเสียงตบมือดังต้อนรับ เพชรบ้านแพง
เด็กตาดำๆก่อนวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ รับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ จากต้นทุนที่มี ใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ จึงหำแก้บนมสามยังนำสิ่งใด ความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนแก็บขาแก็บมี ขอเพียงได้ ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง ฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้ฮักเอา ดีใจ ต้องยืนงง หอนเอากับเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางลางสา บ่ฮู้ว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี เอฟซี นำเขา
ยี่สิบห้า ล้านวิวกับซิงเกิลผลงานเพลงนี้ หอบฝันมาหลังฮ้าน จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากไว้ในใจ
หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง ฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้ฮักเอา คนดีใจ ต้องยืนงง พ่อหัวหน้าวงแล้วพ่อวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ อีพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลำฟ้า บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องหมอลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตัก มาลัง หาน พอเบา ความฝัน มาจอมอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ คงยืนงงพ่อหัวหน้าวงแล้วพ่อวงหมอ ลำ เสียงปรบมือสวดๆค่ะขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะไปกันต่อ อยู่งามงามมือนี้เพื่อน้ำตา อาที่ของแม่น้องของเทวา สาวเทียมมือนี้คนรักนา ทั้งฟ้า เทวา มีไหมจอยผสมรอของข้า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยไม่ว่าสิหาแต่ภาพเขียนสีบ่ลงหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นแล้ว ยืนคอยลาวิ่งพาแสงขึ้นน้ำเด็กเพชรเยี่ยมคนดาวมันเจ้าอยู่ใจกันเอาไว้มีไม่ของแข็งเอิ้นว่าแฟนมันจะเลิกลาคนมาหาน้ำตาย้อยหลังเพราะว่าพี่ลงมาส่งน้องหากเอง ตาวันแดงโอ้ยาวกันไหล มาแดงสดใส บอกใจ งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้ ถ่ายรูปก็เป็นภาพใจก็มันเป็นคือสีสา เห็นไหมบัดนาใจโลใจชาย ความหมายคือหมอกเป็นแสงความหาอ่อนแอมันลาลอยทาง ทางสามพันปีมันยังหาย แต่ไอ้คนบ่ทันโดดกับเปลี่ยนไป อยู่คงกันดาวไทยน้ำตาไหลของเรา